จากอีกเกรดหนึ่งผมเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งนะ อ่ะอย่างนี้เลย ลูกค้าเห็นชัดไหมฮะ เห็นไหมครับต่างกันไหมครับอันนี้เขาบอกว่า80ทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่า80เนี่ยครับ ดังนั้นก็คือเห็นไหมครับอย่างนี้คือ 60% ดังนั้นสีผิวมันต่างเพราะว่าคือ ตรงนี้ก็คือใช้ทองที่บริสุทธิ์ทำครับต้นทุนจะสูงกว่านะ ต่อบาทในไม่ต่ำกว่า 3-4 พันเอาง่ายๆแล้วกันแต่อย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทองแบบไหนมาทำน่าจะผมคาดเดาไม่ใช่ทอง ใหม่แน่นอน คือทองใหม่ผสมมันต้องสวยแน่นอนครับได้เปอร์เซ็นต์นี้ สวัสดีครับผมยติร้านเหม่ยลี่จิวเวอร์ลี่หาดใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตหรือว่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองเรื่องสีใส่แล้วทำไมมันซีดแล้วก็ต่อท้ายด้วยราคา ในล่าสุดนะครับที่จะอัปเดตให้กับลูกค้ารู้ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ถ้าว่า FC หรือเพื่อนๆที่ ผ่านมา ก็ขอให้นะครับตั้งใจนะครับฟังหรือไม่มีเวลาก็สามารถที่จะกดแชร์หรือกด Subscribe ช่องผมก่อนเผื่อมีเวลาก็ มาเข้ามาดูใหม่ได้นะครับจริงๆในเรื่องเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะ 14K หรือทอง 70 80% หรือว่าทางร้านก็มี 14 18 22K พวกเนี้ย เราก็ทำมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่าก็มีบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ มาติดตามในช่องผมอาจจะมาเจอนะครับบังเอิญนะครับก็ผมให้ในความรู้คือจากประสบการณ์ผมเป็นคนเป็นช่างทองนะจาก ตามตั้งแต่ปี 40 จนปัจจุบันนะครับมันก็ร่วม 25 ปีแล้วดังนั้นก็ข้อมูลที่ ผมได้มาก็คือจากประสบการณ์จริงที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ลูกค้าก็จะ เจอคือ 70% 80% แล้วเปอร์เซ็นต์จริงคือเท่าไหร่นี่มีบางท่านก็รู้แล้วอาจจะ 90% ตอนเราปัจจุบันก็จะมีเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ก็คือเอ็กซเรย์นะครับเปอร์เซ็นต์ทองอ่ะก็จะบอกได้ว่ามันไม่เต็มถูกไหม
这个结果测出来是91.8，超了22K 了。因为
เช่นบางครั้งก็ 70 80 ไปยิงได้ประมาณ
金环是没换阶层的，这个就可以测得到。
50 กว่าบ้าง40กว่าผมก็เจอแล้ว60กว่าก็โดยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกท่านก็ที่ควรที่ผลิตอ่ะมันก็ยังไงครับก็คือมันตรงอ่ะ
就是测到这里。
แต่ไปผ่านคนขายหลายๆคนหลายๆคนไม่ว่าจะคนไทยต่างชาติเขาก็ขายกันถูกต้องไหมดังนั้นก็แต่ละคนขายมาอยู่ที่ ตั้งฉันพูดได้เปอร์เซ็นต์สูงหน่อยก็ลูกค้าก็จะไม่ถามมากใช่ไหมก็เลยว่ามันจะขายได้ยอดตามยอดขายได้ดีกว่าแต่ก็ ตลาดทั่วไปก็จะได้ยิน 70 80 90 แต่ตั้งร้านเนี่ย ก็คือจะเรียกว่าทอง 14K 18K 22K นะครับเรียกว่า K กับเปอร์เซ็นต์มันต่างกันยังไงก็บางท่านก็โอ้ยตรง K ไม่ใช่ทองใช่ไหม ผมบอกว่ามันเหมือนกันเลยทุกอย่างคือตัวเดียวกัน เขาเรียกว่า yes no ต่างพูดเขียน แต่ความหมายคือเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็คือก็จะเป็น 70% นะครับก็คือพอๆกันกับ 80% คือตัวเดียวกันนั่นแหละอยู่ที่เขาควรขายที่จะอธิบายกับลูกค้ายังไง นะครับ75 ก็ไปบอก 90 ก็ได้ครับไม่มีใครมาห้ามแล้วครับมันไม่ใช่ทอง95ที่มีกฎหมายควบคุมอยู่ใช่ไหมครับสมาคม ทองคำอ่ะมันก็ยังมีควบคุมอยู่ 90.5 ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ 1% 2% นับประสานเข้าไปดังนั้นนะตอนเราเนี่ย 14K เนี่ยก็คือ สูงสุดอยู่ที่ใน K ก็คือ 22ใช่ไหม 24K สูงสุดคือ 99.99 หรือว่า 999.9% ดังนั้นก็คือตัวเดียวกันก็คือมาแค่เลขต่างกันที่การคิดแบ่งสูตรก็คือเรียกว่ากะหลักครับ24 ส่วนของเขา14 ส่วนใน 24 ใน 24 เนี่ยครับเต็มก็คือจะได้อยู่ที่ 58.3% นะครับ 15% ก็คือ 18K ก็คือเอา 18 ไปหาร 24 จะได้ 0.75 ถูกไหมทุกคนก็เอาเครื่องคิดเลขมาลองจิ้มดูนะ14 หาร 24 ก็ต้อง 0.583 นะครับตีเป็น K นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ 91 เนี่ยครับก็มาก็คือ 91.6 เดี๋ยวแม่มาเลเขาจะทำกันเยอะก็จะบอกว่า 22K ก็คือเปิดใน Google ก็จะเห็น 22K ต่างประเทศก็เยอะครับไม่ใช่บอกเขาไม่ดี แต่บางท่านก็คืออาจจะไม่เคยมาคุ้นเคยกับตัวเลขอย่างนี้ครับจริงๆมันคือตัวเดียวกันนะ ถูกต้องไหมก็คือไอ้22หาร24เนี่ยก็ต้องก็ 0.916 นะครับ ดังนั้นก็คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเทียบ 2 อย่างเท่ากันเลยถ้า 90% นะไปคูณ 24K เนี่ยไปคูณ 24 9 24คูณ 90% ก็จะได้ 21.6K 80คูณ24 ก็คือได้ 20.3 หรือว่า .8 ประมาณนั่นแหละครับเป็นตีเป็น K ได้ ดังนั้นคือกลับไปกลับมาแต่ถามว่าเลี้ยวใครดีกว่านะครับเรื่องสีด้วย ก็คือผมจะบอกว่าการทำทองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเปรียบเทียบง่ายๆว่าสุดทำอาหารทำไมร้านนี้ต้มยำกุ้งอร่อยจังเลย ทำไมร้านนี้ขาหมูทำไมตุ๋นอร่อยจังอ้าวถามว่าหนึ่งใช่ไหมถ้าเราจะไปทำอาหารใช่ไหมครับบางคนก็ใส่เกลือบางคนก็ใส่ซีอิ๊วใช่ไหมซีอิ๊วมันแพงกว่าแล้วแต่เขาจะใส่หรือไม่ใส่หรือว่าจะใส่น้ำมันงาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมก็คือเขาเรียกว่าเครื่องปรุง ในการปรุงอาหารมันจะอร่อยไหมแล้วก็อาหารที่หลักก็คืออย่างเช่นเราตำขาหมูหรือตำกุ้งเนี่ยครับต้มยำพวกเนี้ยนะก็คืออาหารต้องสดอันดับแรกเลย ครับผมว่าสดก็คือทำไมไปเกี่ยวกับทองอะไรสดก็คือหมายถึงว่าทองแท่งบริสุทธิ์ที่สูงที่สุดก็คือสดแล้วครับแต่ถ้าทองเนี่ยถ้าเก่าแล้วก็คือทองผมขอโทษนะพอดีผมคนที่ ไม่ใช่ในคนไทยแต่ว่าพยายามพูดไทยให้ชัดที่สุดนะครับ อาจจะฟังเร็วไปนิดหนึ่งก็ ติดได้นะครับง่ายๆนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ผมได้นะฮะ แล้วก็ มีคำถามอะไรคลิปนี้ผมพูดไปเนี่ยก็อาจจะมีท่านที่มีความรู้ที่ดีกว่าผมก็สามารถที่คอมเมนต์ผมได้นะครับผมรับฟังทุกท่านความคิดเห็นเสมอนะครับผมมาปรับปรุงในการความรู้ เสริมความรู้กับผมด้วยนะครับ ทีนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับทองจะมีทองเก่า ทองใหม่ ก็คือเก่าแล้วก็คือเขาผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบผสมต่อ สมมติว่าสูตรก็ผสมมันไม่ดี การผสมทองพวกนี้ก็เหมือนก็คือบอกว่าใส่เครื่องปรุงที่บางทีก็เกลือมากไป ใส่มะนาวมากไป น้ำตาลเยอะไปมันก็คือไม่ดีทั้งนั้นถูกต้องไหม ทีนี้ถามว่าอะไรที่สุดที่ถูกต้องในการผสมทองเข้าไปก็คือ เหมือนเราผสมสีอ่ะสีแดงมากเกินไปจะสีไม่เหมือนว่าภาพก็เหมือนเดี๋ยวว่าทำไมผิวเขาค้ำๆแต่ว่าเขาขาวหมดเลยอะไรอย่างเนี้ยครับมันก็ไม่โอเค สีก็คือเป็นน้ำโลหะนี่เป็นของแข็ง แล้วผสมยังไงเขาต้องเป็นหลอมละลายโดย1,000 2,000ถึง1,500แล้วแต่โลหะอะไรนะ ก็จะละลายกับ เรื่องผสมจะแม่ผสมโลหะละลายก็คือทองเอยทองแดงเอยเงินเอยสังกะสีเอย ที่ส่วนผสมก็คือส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นอยู่ก็คือทองแดงเงินทองเหลืองก็ด้วย ในธาตุบนโลกนี้ก็คือทองเหลืองจะไม่มีก็คือมาจากสังกะสีกับทองแดง3ส่วน7ส่วนก็คือ70 30ไปผสมก็จะเป็นสีเหลือง ก็คือทองเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองถูกไหมแต่เรื่องผสมสี สังกะสีหรือเงินเข้าไปเนี่ยครับหรือทองแดงเข้าไปใน3-4อย่างนี้ก็เรียกว่าอัลลอยฮะ อัลลอยก็มันคือเครื่องปรุงของเราแหละครับถ้าว่ามันใส่มากไปมันก็เค็มใส่สีขาวมากไปมันก็จืดจางใช่ไหมดังนั้นเราจะไปคุมยังไง สมมติว่าทองเก่าเนี่ยเราจะไม่เหมาะสมในการทำกรอบผ้าที่สีสวยเลยต้องบอกว่ามันทำได้ครับ แต่ว่าทำไมใส่สีแล้วซีดก็นั่นคือปัญหา แล้วถามว่าเราทำไมทุกคนก็รู้อยู่เขาไม่ใช้ทองแท่งละทำไม่ทอง999ทำใช่ไหมทองเก่าทำไมไม่ไปสกัดอะครับ บางคนก็ไม่มีความรู้นะจะบอกว่าบางคนช่างทองก็จริง แต่มันสกัดทองไม่เป็นก็มีเยอะเลยครับเพราะว่าประมาณ 6-70% แหละ นะครับดังนั้นก็คือเคมีกัดด้วยเคมีกัดด้วย โบราณมันก็คือแล้วแต่แต่ละร้านเขาทำได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นนะ ก็คือไปจ้างเขากัดมันต้นทุนสูงใช่ไหมครับไปกัดทีนึงถ้าไม่เก่งนะก็คือทองหายเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้กำเท่าไหร่กำละ 2,000 เนาะ95แล้ว ดังนั้นก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่อง ทองที่บริสุทธิ์ผสมอัลลอยที่ถูกต้องก็คือสูตรผสมอ่ะ ใส่มากไปก็ไม่ดีแหละครับดังนั้นเราจะไปคุมได้ยังไงก็คือใช้ทองแท่งอย่างเดียวครับผสมสูตรที่เราเครื่องปรุงที่เหมือนกันเพื่อใครเคยเห็นไหมร้านเดี๋ยวนี้เขาเริ่มตามที่พวกที่สูตรอาหารเครื่องปรุงแกงส้มเลย หรือว่าแกงกะทิเอ่ยมันก็จะเป็นถุงๆมาเห็นไหมครับก็คือสูตรเขาอร่อยถึงขายได้ไงดังนั้นเขาจะมีพวกอัลลอยที่ขายออกมามันไม่ใช่ไปเอาสายไฟปลั๊กไฟตรงเหลืองเนี่ยไปผสมมันนั่นนะมั่วละ ก็คือมันจะใช้ทองเก่าพวกนี้ถ้าไม่สกัดมันจะอย่างเช่นบาทนึงเขาสามารถซื้อได้ 20,000 ถึง 25,000 นะแต่ทองแท่งคุณจะไปซื้อ 25,000 ไม่ได้ดังนั้นนะตรงทองเก่าทองใหม่ต้นทุนมันสูง แล้วก็บวกฝีมือในการ เขาเรียกว่าเปรียบบวกฝีมือในการผลิตในการทำด้วยแล้วก็ความสะอาดของทองด้วยนั่นคือคุณภาพ
99.8
ความสะอาดเป็นยังไงก็คืออย่างเช่นสนิมไม่ใส่เข้าไปเนี่ยครับไม่ตกเข้าไปดูดหมดใช้แม่เหล็กดูดในผงอ่ะเวลาทำกรอบทองมันไม่ใช่หล่อนะมันก็ต้องถูจะตะบายนะครับแต่ในตะบายนี้ก็ผมเชื่อว่าก็คือไอจะมีสนิมเหล็กเข้าไปกับไอผงทองที่มันรวมกันอ่ะแต่เวลาไปเผาแล้วก็เป็นดูดใช้แม่เหล็กเป็นดูด มันขึ้นมาไม่หมดยังไงก็เหลือดู 1 0.1% 0.2 0.3 ผมเคยเช็คอยู่นะประจำแล้วก็จะเจอแต่ตั้งร้านเนี่ยพวกนี้ทองเก่าอย่างเช่นทองผงเราไม่ใช้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องความสะอาดนี่ก็คือไว้ใจได้เลยนะ ว่าเรามีเครื่อง นะครับเอ็กซเรย์เปอร์เซ็นต์ทองแต่ลูกค้าถ้าสนใจนะเอาพระที่มีเกี่ยวทองคำไม่ใช่ไม่ทองคำอยู่ในกรอบไม่ต้องแก่หรือว่าเป็นนาวาแท้ไหม มาเช็คที่ร้านเราได้นะครับเราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับแถวตลาดใหม่นะครับติดต่อมาได้นะเบอร์ 02 เบอร์ 092 746 4999 นะครับติดต่อผมได้นะครับ ทีนี้ก็เรื่องการเรื่องสีที่ผมบอกแล้วว่ามาเกี่ยวกับอาหารสดก็คือทองบริสุทธิ์ถ้าทองเก่าเนี่ยมันต้นทุนถูกแล้วเวลาเขาทำเนี่ยโอ้ยถูกเยอะครับถูก 10% ก็เยอะแล้วบาทหนึ่งก็ 2,000 นะครับ ดังนั้น ก็คืออยู่ที่ ลูกค้าเนี่ยจะเป็นเลือกแบบไหนบริการแบบไหนร้านที่เขาทำมาเราก็ต้องลงดูครับไม่ลงก็ไม่รู้ใช่ไหมอย่างที่ผมพูดก็ลูกค้าไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่ก็สามารถลงที่องค์ถูกๆอย่างเช่น 14K เนี่ยนะ2 กรัมสัก 4,000 กว่าบาททั่วไปเขาอาจจะขายอยู่ 3,500 ก็คือต่างกับคุณภาพทองที่ผมบอกไงต้นทุนมันสูงกว่าแล้วแล้วก็การเชื่อมน้ำประสานเนี่ยแม่ลูกค้าเคยเจอบ้างไหมใน FC หรือว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปผมอยู่เจอแม่ขอบตรงข้างๆอ่ะจะมีแดงๆอ่ะ ข้างๆบนนะหมายถึงว่าขอบข้างๆครับมันจะมีรอบแดงๆเราเคยเจอบ้างไหมนี่มาจากอะไรคือมาจากน้ำประสานกันเชื่อมมาเชื่อมข้างนอกเขาไม่ได้เชื่อม ยักษ์ในครับยักษ์ในเขาได้เชื่อมขอบในอ่ะครับมันจะอยู่บนแต่ถ้าเชื่อมข้างๆเนี่ยเวลาบาข้างบางๆเวลาเต่งไม่หมดไอ้น้ำประสานมันจะหลงเหลืออยู่ข้างๆใช่เวลามาชุบทองก็เหมือนกับว่า สาวๆอ่ะผู้หญิงอ่ะก็ไปแต่งหน้าไงเป็นสิวเป็นอะไรเป็นหลุมก็บอกหมดเลยใช่ไหมมันก็เรียกว่าชุบทองมันก็คุณดูไม่ออกแล้วแต่พอเจอเหงื่อเมื่อไหร่ความเค็มมันก็จะกลัดกลืนเข้าไปก็คือพอเจอน้ำประสานก็คือมาจากเงินส่วนใหญ่นะครับน้ำประสานเงินแล้วก็ใส่เงินเข้าไปเยอะผสมทองแค่ 75 แล้วที่เหลือก็ 25% ก็คือเป็นเงินทองแดงหมดแล้ว ดังนั้นพวกนี้มันก็จะอยู่ข้างๆเวลาเผาไฟก็มาซีดเหมือน นะขาวๆเหมือนเงินเลย พวกเนี้ยเวลาใส่นั้นรู้อยู่เงินใส่นั้นมันจะดำดำม่วงมันมาจากก็คือน้ำประสานนั่นแหละครับ ใช่ไหมครับ หมายความว่าถ้าเราใส่นะครับอย่างที่ว่าแล้วก็สีมันแดงแล้วลูกค้าก็จะรำคาญไหมก็คือถ้าว่าไม่รำคาญก็ใส่ได้เลยก็คือเลือกพวกเก็บพวกนี้ถูกกว่าแล้วนะครับแต่ถ้าคุณเชื่อมขอบในลองคิดดูดิแล้วขอบในนะเราไปเชื่อมเข้าในรูอ่ะ อย่างทรงเต่าอ่ะคุณต้องแต่งให้พอดีลงในทุกจุดอ่ะเราคิดว่าเชื่อมขอบในมันจะยากไหมยากอยู่แล้วค่าแรงมันก็สูงเป็น มันเจ้าก็เป็นพันมันเจ้าก็500 200 300ก็แล้วแต่ ดังนั้นก็คืออยู่ในการทำด้วยสมมติเขาเชื่อมขอบนอกก็คือรูเนี่ยเขาก็ไปเชื่อมอย่างนี้ปั๊บมันเชื่อมติดเลยแล้วก็ไปเอาเลื่อยไปเลื่อยข้างๆออกมันก็จะมีหลงเหลือหน้าประสานเอาไว้อะครับมันก็คือจะดำแดงนะ แล้วก็ทองที่มันแดงอีกแบบหนึ่งคือแดงส้มใช่ไหมคุณเห็นไหมแดงส้มมาจากอะไรครับ ลูกค้า ก็สามารถที่จะเปิด Google ลงดูว่าธาตุเหล็กที่สูงในอาหารมีอะไรบ้างลูกค้าเปิดดูได้เลยคือจะมีเลือดนะครับเลือดเกี่ยวกับเลือดไก่เลือดหมูเลือดวัวก็ได้ที่อาหารที่เราทานอ่ะแล้วก็เกี่ยวกับพวกผักเขียวๆอ่ะแล้วก็ผักเขียวๆก็จะมีใบเขียวๆพวกนี้มันก็จะมีธาตุเหล็กสูงแล้ว ถั่วก็มีครับลูกค้าไป search หาเอาเองไม่ใช่ว่าผมนั้น พูดมั่วๆหรือว่า เชิญเชื่ออะไรทั้งสิ้นเพราะเหงื่อร่างกายเรามีธาตุเหล็กถามน้าที่นี่เป็นลูกค้าเป็นหมอไหมน่าจะมีธาตุเหล็กใช่ไหมถามว่าเหล็กพวกนี้มันจะออกจากเหงื่อหรือเปล่าผมก็อยาก จะสอบถามตรงนี้นิดหนึ่ง เพราะว่าเหงื่อมันมาจากออกมาจากในมือไปจับผ้าเขาบางทีทำไมไปเลยนิ้วมือบางทีผ้าก็ยังเสียเลยนะใช่ไหมคอปกเนี่ยเด็กๆนักเรียนอ่ะก็ไปดูซิว่าทำไมมันสีส้มๆอันนี้มาเกิดจากอะไรคราบเหงื่อมันสีส้มคืออะไรไม่ใช่ดินนะ ไม่ใช่ขี้คายนะขี้คายมาซักได้อยู่แล้วนี่คือมันเป็นคราบเหงื่อที่เป็นสนิมอ่ะผมเชื่อว่าเป็นสนิมอ่ะสนิมก็นี่มาเกิดจากเหงื่อมันเค็มแล้วก็ไปตกอยู่ในกรอบเหมือนเสื้อผ้าเราใส่ถุงเท้าเราใส่ฟันไม่แปรงกินข้าวแล้วจานไม่ล้างใช่ไหม มันมี เกิดความเหม็นความแบบบูดใช่ไหมครับดังนั้นเสื้อผ้าเนี่ยเราต้องซักทุกวันแต่กรอบอ่ะเคยซักตั้งกี่ครั้งต่อเดือนหนึ่ง กรอบเนี่ยโดนเหงื่อไปออกกำลังกายใช่ไหมทำงานในหนักๆเหงื่อออกไปชุ่มๆอยู่ในกรอบอ่ะลูกค้านึกภาพออกไหมครับ น้ำทะเลเนี่ยครับไปตักแดดก็ยังเกลือเลยน้ำเหงื่อเนี่ยไปแห้งครับไม่ได้ไปตักนะไปกลางคืนไม่ใส่แล้วก็เอาออกมาครับเอาออกมาแล้วก็เหงื่อมันจะแห้งมันไม่ถูกเพราะว่ามันเอาออกมามันจนเปียก ในจังหวะคือแบบชุ่มๆอ่ะพอดีเลย ดังนั้นก็ถามนิดหนึ่งลูกค้าว่าแล้วไม่โดนเสื้อผ้าไปซักออกไปถูออกเนี่ยเหงื่อมันจะสะสมวันสองวันสี่ครั้งห้าครั้งมันก็จะเริ่มเป็นสนิมคราบสนิมคราบเหงื่ออยู่ในกรอบนั้นยิ่งลายลึกๆนะเกแบบเช่นลายสุโขทัยอย่างเช่นมีลายที่ไม่ใช่เรียบๆนะอย่างเช่นอะไรอย่างเนี้ยครับลองสังเกตดูว่าก็จะสะสมได้ง่ายกว่ามันจะอาบมันตีนพลาสติกมันสูงด้วยไม่โดนเหงื่อเหงื่อเนี่ยจะไม่ถูเสื้อผ้าไปถูไปถูมามันซักแห้งเนี่ยจะเกิดสีส้มเลยไม่ต้องตกใจ แต่ทางร้านผมก็มีผลิตนะพวกน้ำยาเคลือบแล้วก็เหมือนกับเคลือบรถเคลือบเกี้ยวรถอ่ะมันก็น้ำตกพุททีเดียวไหลเลยเราก็มีน้ำยาตัวนี้เหมือนกันก็คือเคลือบกรอบพลาจะเฉพาะขวดนั้น100 กว่าบาทเอง แต่นี่ก่อนต้องล้างก่อนนะน้ำยาล้างเราก็มีสเปรย์ขวดแค่นี้30 ml นะ แล้วก็จะมีขายเหมือนกันก็คือเป็นล้างก็คือเทียบเท่าผงซักฟอก เทียบก็ว่าซันไลน์ยาสีฟันพวกเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้เลยครับเพราะว่าเราไม่ทำความสะอาดเขาเป็นหลายปีอ่ะกรอบมันเป็นสีไม่กรอบมันผิวสกปรกมันไม่ใช่ทองเปลี่ยนสีนะลูกค้าอย่างงงนะครับจุดนี้ถ้าทองเปลี่ยนสีก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้อธิบายแล้วเรื่องผสมคือสีมันอ่ะคุณ แอฟริกาคนดำผิวดำกับคนเอเชียแต่งงานลูกจะได้ลูกผสมเรียกว่าลูกครึ่งผิวจะออกแม่หรือว่าจะออกพ่อดี ดังนั้นนั่นก็คือคุณจะถ้าทองผสมไม่ดีนะคำว่าไม่ดีในความหมายคือผสมมันสูตรผิดถูกไหมสูตรผิดเนี่ยถ้าว่าคุณไปลูกค้าเนี่ย ก็ไปเอาตอนน้ำยาไปล้างเนี่ยถ้ายังผิวซีดเลยเช่นตัวอย่างนี้ ผิวซีดเลยลูกค้าเข้าใจนะ แล้วแสดงว่าสูตรผสมผิดไม่ใช่ทองไม่ดีทองทั่วโลกเหมือนกันหมดแต่มันสูตรผสมครับ อันนี้ก็คือ 14K นะผมใส่ก่อนโควิดนะอันนี้หลังหนังสือลูกค้าไปดูไปย้อนดูในคลิปข้างล่างอ่ะผมลงไว้ตั้งแต่ปีไหนครับลองไปดูนะว่ากรอบนี่ทำตั้งนานแล้วผม ไม่ชุบแล้วชุบครั้งเดียวนะ ก็คือตัวนี้ยังเป็นผิวอย่างนี้อยู่เลยนี่คือ 92% เนี่ยครับผมตีเป็น K คือ 14K 22K แต่เต็มเปอร์เซ็นต์ก็คือ6น่าจะอยู่ที่ 65 ผมเคยเช็คละ ผมเต็ม 14K ผมแถมลูกให้ 5% เนี่ยอันนี้ 92% ผมยิงละสีก็จะเหมือน 95 เลยครับเนาะอันนี้ทองสร้อยคอพิงโกนะลูกค้าอย่าตกใจนะครับ ก็คือทำไมทองมีอยู่7เสียมา100 กรัมแต่มีอยู่75 กรัม25 กรัมมาเป็นอัลลอยเขาเรียกว่าแบบโลหะผสมเข้าไปเนี่ย แต่มันเป็นสีอื่นเพราะว่าเราใช้สีแดงเข้มกว่าสีทองนิดหนึ่งก็คือมันจะเป็นสีชมพูเลยครับ แดงกับสีเหลืองมันจะเป็นสีชมพูนะครับเวลาในโลหะผสมอ่ะ ดังนั้นก็ จากอีกเกรดหนึ่งผมเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งนะ อ่ะอย่างนี้เลย ลูกค้าเห็นชัดไหม เห็นไหมครับต่างกันไหมครับอันนี้เขาบอกว่า80ทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่า80เนี่ยครับ ดังนั้นก็คือเห็นไหมครับอย่างนี้คือ 60% อันนั้นสีผิวมันต่างเพราะว่าคือ ตรงนี้ก็คือใช้ทองที่บริสุทธิ์ทำครับต้นทุนจะสูงกว่านะ ต่อบาทในไม่ต่ำกว่า 3-4 พันเอาง่ายๆแล้วกันแต่อย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทองแบบไหนมาทำน่าจะผมคาดเดาไม่ใช่ทอง ใหม่แน่นอน คือทองใหม่ผสมมันต้องสวยแน่นอนครับได้เปอร์เซ็นต์นี้แล้วไม่อาจจะไม่ได้ใช้อันลอยด้วยใช้ทองแดงอย่างเช่นสายไฟนะเนี่ยสายไฟข้างๆแหละบัตไฟก็ได้หมดแหละ คือถ้าช่างก็จะรู้กันบัตไฟคืออะไรบัตไฟที่คือจะมีหัวทองเหลืองเข้าไปผสมอ่ะ มันไม่ใช่สูตรอันลอยครับดังนั้นก็จะใช้สูตรที่แน่นอนมันก็เครื่องปรุงที่แน่นอนเนี่ยเครื่องปรุงที่แน่นอนเห็นไหมครับก็เดี๋ยวนี้ก็ร้านเขาจะขายกันเป็นถุงๆอย่างเช่น ที่ว่าซื้อแล้วก็ใส่หมูใส่ไก่เข้าไปจะเป็นแกงกะทิแกงส้มจะเป็น ต้มยำเลย ผมเชื่อว่าลูกค้าก็ พี่ที่เป็นแม่ครัวแม่บ้านอยู่แล้วนะครับที่ทำกับข้าวเป็นจะรู้อยู่ใช่ไหมสูตรผสมมันเราผสมเรียบร้อยแล้วอ่ะก็เรียกว่าอันลอยครับอ่านอันลอยแหละผมเรียกว่าอันลอยก็คือมันเป็นโลหะสามอย่างผสมมันมี สังกะสีทองแดงเงินนะครับสามอย่างนั่นแหละอันนั้นก็สูตรผสมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสีถ้าว่าผสมไม่ดีใช้น้ำยาบรรลังเนี่ยครับสีจะซีดเลยนะครับใส่นานๆโดนเหงื่อก็จะซีดเลยโดนเสื้อผ้าก็จะซีดเลย ก็คือจะถูกกว่าไงต้องบอกว่าถ้าละทั่วไปใช่ไหมกรอบมันกำ5กำ1กำ5กำ2กำ3กำ5ไม่เกิน2กำพวกเนี้ยคือตีเป็นนะครับเพราะว่าให้ลูกค้าดูทองได้ทุกที่ได้เลยไม่เกิน 60% ประมาณนะครับแต่ถ้าบอกว่าให้บอกว่า 70-80% แท้4กรัมเลยลูกค้าตั้งไว้เลยเพราะว่ามันโลหะ ก็คือเราสะสมเข้าไปทองคำมันต้องหนักกว่าทองแดงกว่าหนักกว่าเงินอยู่แล้วนั้นนะทองยิ่งเยอะในความหนาเดียวกันปริมาณเท่ากันมันก็คือทองต้องอยู่ใน4 กรัมโดยที่เป็นงานสิงเดียวอ่ะมันเป็นหัวสิงไม่ใช่ฝังเพชรลงยาไม่ใช่ตลับนะลูกค้าก็สามารถดูได้เลยคือมันเป็น4 กรัมแต่ถ้า5 กรัม6 กรัมขึ้นไปนะทอง90แท้เลยอันนี้คือลูกค้ามีไหมคือมันบางๆนะบางมากก็จริงแต่มันหนักไงมันหนักด้วยบริสุทธิ์ของทองถูกไหมแต่ถ้าทั่วไปก็บอกว่า80 70เนี่ยก็คือกรัม5แหละครับลูกค้ามันก็คือขายในก็คือถูกทำไมถูกทำไมมันแพงทำไมบุรเบนซ์ทำไมเบียนแพงกว่า ทำไมอันนี้แพงนี่มันต้องมีเหตุผลกับลูกค้าถูกต้องไหม ตอนนั้นนะสมมติว่าลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นขายประมูลอยู่หรือว่าเอาไปขายกับลูกค้าที่ลูกค้าเขาไว้ใจคุณก็ซื้อกับคุณเนี่ยครับก็น่าจะให้ความรู้เขานิดหนึ่งให้เขามีตัวเลือก นะครับตัวเลือกให้มากกว่านิดหนึ่งลูกค้าก็บอกว่าฉันเอาไปสะสมไม่สนใจไม่ใส่แล้วต้องเอาถูกๆนะก็ไปเลือกดีเกรดหนึ่งอย่างที่ผมว่านะครับเขาเรียกว่ากรอบเชื่อมมือสอง กรอบมือสองก็อาจจะกรอบใช้ทองเก่าแหละคือเราไม่ได้มาโจมตีใครนะคือมาเป็นความเป็นจริงของในตลาดทั่วไปที่เขาเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคุณจะเอาเป็นทองที่คุณภาพหน่อยก็ต้องเลือกนะครับก็ต้องไปใส่ลงดูว่าสีซีดไหมใส่เลยเนี่ยแค่ครั้งเดียวก็รู้แล้วใช่ไหมครับถามว่าทำไมเขาไม่ใช่ตรงแท่งว่าต้นทุนสูงไงกว่าจะอธิบายลูกค้าได้นะอย่างผมนะต้องตามเป็นร้อยคลิปอ่ะกว่าจะเข้าใจกับผมอ่ะ ดังนั้นก็ต้องอธิบายลูกค้าให้มีเป็นตัวเลือกหนึ่งคือเราไม่ห้ามว่าจะซื้อตรงไหนมันอยู่ที่แม่นาฬิกาก็ยังมีหลายยี่ห้อโรเล็กมันจะแพงกว่ามันก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหมคุณภาพทอง 14K ก็จริงแต่เหมือนกันหรือเปล่าไม่เหมือนก็คือคุณภาพอย่างเช่นทองเก่าทองใหม่ งานเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยมันต่างกันตรงนี้อะครับ ดังนั้นก็คือเรื่องสีนะไม่ต้องพูดถึง 18K เลยไม่ต้องพูด 22K แล้วก็ให้ดูแล้วถ้ายิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งเข้มขึ้นอ่ะมันก็ ใน 14 18 ในทางร้านนะก็คือต่างกันนิดหน่อยเองไม่เยอะ นะครับแต่ว่าลูกค้าก็ไปตกใจไปตามที่อื่นอาจจะเป็นสีซีดเลยก็คือเรื่องสูตรผสมผิดนี่แหละครับมันเรียกว่าทองผสมกันมือสองกับมือสองอ่ะ ทางร้านเนี่ยก็ทองเก่าเราทำอะไรก็คือลูกค้าเอามาแล้วก็จะบอกผสมด้วยกันได้ไหมผมบอกว่ากับข้าวตั้งหม้อผมอร่อยแม้แต่ต้มยำกุ้งเหมือนกันแต่เขาผสมด้วยกันอ่ะเขาเค็มมากเลยอาจจะหวานเกินใช่ไหมดังนั้นก็ไปผสมมาที่สุดพอดีกับเรามันก็เพี้ยนสีไงครับดังนั้นก็แนะนำเขาว่าผมมีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกเอามาตีเป็นเงินมัดจำได้เลยก็คือทอง75จะให้ผมให้80มันเป็นไม่ได้ผมขาดทุนสิถูกไหมลูกค้าต้องเห็นใจเราด้วยฮะ เขาบอกว่าร้านอื่นเขาซื้อแพงใช่ ทองคุณอ่ะเขาบอกว่า90ไงเขาก็จริงๆทองแค่70เขาก็ไปซื้อเป็น75เขาไปขาย90ก็คือ ขายแบบ ไม่จริงอ่ะคือเปอร์เซ็นต์ลอยๆขายลอยๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นนะก็คือพูดง่ายๆว่าหลอกกันหลอกกันมาแล้วกันสุดท้ายก็ไอ้คนที่เอามาหลอกมาตายครับ ดังนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าถ้าเขาไว้ใจคุณอุดหนุนคุณแล้วคุณก็ถ้าอยากจะเป็นตัวแทนกับร้าน Meilijewelry กอบพานะก็ต้องอธิบายนะครับไม่อธิบายแล้วผมก็ไม่ได้ขายนะผมไม่อยากจะทำให้เดี๋ยวมีปัญหาดังนั้นก็ผมจะ เน้น เน้นสั่งทำให้กับลูกค้าคือนะถ้ากรอบทั่วไปนี่ก็สั่งทำวันสองวันก็เสร็จแต่งานตลาดพวกนี้ก็งานฝีมือหน่อยก็ประมาณ10 กว่าวันก็10 วันก็เสร็จนะดังนั้นถ้าลูกค้าที่อยากจะมาตามเป็นตัวแทนหรือว่าจะไปขายก็คือดูกินไม่จบผมก็ถือว่าน่าจะเข้าใจบางอย่างก็แหละครับนะก็คือความหนาทั่วไปกรอบก็คือบางสุดเท่าไหร่นะผมเลือกคุยเรื่องความหนาก่อนบางสุดก็คือ 0.06 ถ้าใครไทยถูบ้านถ้าใคร FC ก็จะรู้อยู่ กระดาษ A4 หนา 0.1 มิลก็คือ 10 ใบกระดาษ A4 เท่ากับ 1 มิลถูกไหมแต่กรอบบางกว่า A4 เท่าตัวคิดว่าบางไม่บางแล้วมันแข็งแรงตุ้นเท่าไหร่ 0.1213 เลยครับถ้าอยู่ใน 14K นะ ดังนั้นก็คือต่างกันแต่ละเกรด 0.1 ต่างกันเป็น 500 600 อยู่ลูกค้าก็ต้องเลือกแต่ลุงจะเลือกเอาความแข็งแรงไหมเพราะความแข็งแรงนั่งอยู่ที่ข้างๆนะลูกค้า ไม่ได้อยู่ที่หูวังหูวังก็เหมือนกับดารานะครับคนหล่อหน้าตาจมูกด้านโด่งหน่อยตาโตหน่อยนะครับหูใหญ่หน่อยไม่ได้หมายถึงว่าตาตีหรือตาเล็กหูเล็กมันจะไม่ได้ยินฟังจะมองไม่เห็นมันเกี่ยวกับบุคลิกครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ผมจะเรียกว่า F ครับนะมา F 6/10 หมายถึงว่า 6 ก็คือ 0.06 มิล10 ก็คือข้างหน้านะความหนา 0.10 ข้างหน้าถ้าเก๋ลึกหน่อยต้อง 0.35 กระดาษ A4 3 ใบเอาง่ายๆความหนามันแหละ ทีนี้ก็ถ้าว่าเป็นแข็งแรงก็ต้อง 0.1213 ผมจะตามลูกค้า 0.11 ไงประจำเลยก็คืออยู่ที่2 กรัม 5 3 กรัมราคา 5-6 พันตรงนั้นแหละครับลูกค้าถ้ารับได้ก็ถือว่างานบางนะถือว่าพอใช้ได้จะไม่หลุดแผ่นหลังไม่หลุดได้ง่ายแล้วก็เกรดลายด้วยลึกกว่าด้วย ดังนั้นก็คือลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกว่าถ้าเราลูกค้าเนี่ยจะทำกรอบที่นี่จะทำยังไง คือก็ตั้งเป้าตั้งราคางบมาเลยผมไม่เอาไม่เกิน 5,000 6,000 7,000 สมมติว่าคุณจะเอา 5,000 นะก็เทียบเท่าข้างนอกประมาณ 3,000 4,000 แหละเพราะว่ามันมีคุณภาพทองมันจะแพงกว่าแล้วนิดนึงต่างกัน 500 600 700แหละครับในน้ำหนักเดียวกันนะแต่ถามว่ามันแพงกว่าไหมถ้าว่าเขาลงทำทอง 96.5 มาลงเอาไปทำดูสิครับผมว่าต้นทุนเขาสูงเขาน่าจะคิดแพงกว่าผมนะบางเจ้านะเขาอาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าไปเชื่อมขอบในอีกไปไม่ได้เลยแหละทีนี้ก็เราพยายามทำที่คุณภาพให้ลูกค้าเห็นก็คือ ว่าเน้นสีใส่สีแล้วมันก็ 14K เหมือนกับ 90 ทั่วไปเลยนะ ก็จะไม่ต้องไปตกใจเรื่องเปอร์เซ็นต์สีสีมันต่ำไม่ต่ำก็คือมันใช้ทองมือสองแล้วครับมันพอเราเอาน้ำยาเนี่ยที่ผมบอกไปล้างเนี่ยมันจะซีดเลยตรงเราไม่มีอย่างนั้นเนี่ยผมล้างเนี่ยครั้งเดียวเพราะว่ามันมีแดงครั้งหนึ่งคือสีส้มมันไม่ได้แดงดำนะไม่มีน้ำประสานดำน้ำประสานแล้วถ้าดำน้ำประสานมันก็จะดังออกมาแดงเข้มๆแล้วก็ม่วงดำไปเลยนั่นคือน้ำประสานแต่ถ้าสีส้มมันคือเหงื่อจากเหงื่อบางครั้งเราก็ห้ามไม่ได้เราไม่ใช่นะแม้แต่กินเจก็ยังแดงได้เพราะว่ามีธาตุเหล็กอยู่แล้ว อันนั้นก็คือก็จะห้ามไม่ให้มันสกปรกไม่ได้ก็ต้องมีน้ำยาป้องกันไว้นิดหนึ่งนะครับสักปี2ปีล้างครั้งหนึ่งอ่ะ3ปีผม3ปีล้างครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เลยว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหมครับเรื่องนี้ว่าก็ลูกค้าก็เรื่องราคาผมบอกแล้วว่าทางร้านก็จะมีอยู่ 14K เริ่มอยู่ที่ เกรดบางที่เน้นใช้นะลูกค้าเอาไปเลย 5-6 พันผมว่าพอใช้ได้แล้วล่ะแต่ได้แข็งแรงก็ต้อง4กรัมขึ้นไปนะก็อย่างที่ว่านะ8-9 พันอ่ะ8,000 7,000แล้วแต่ความเล็กความใหญ่อีก แล้วก็ 18K นี่ต้องเริ่มอยู่ที่3กรัม5 4กรัมอยู่ที่ 9,000 8,000 9,000 ตรงนั้นคืองานบางนะงานบางไม่ใช่งานยกซุ้มตลับพวกนี้ไม่ใช่นะ ได้ 12K ต้องล่อมหมื่นหมื่นสองนะประมาณนี้นะครับได้แข็งแรง 16,000 17,000 18,000ก็มี ก็แล้วแต่ที่จะลูกค้าตั้งงบมาแล้วผมก็จะแนะนำแบบให้ ง่ายๆเลยว่าความสูงมาลูกค้านะความสูง อย่างเดียวเอาไม่มาทักบางข้างก็วาดสองเส้นหัวท้ายผมเคยมีคลิปอยู่กันว่าความสูงแล้วก็เพราะว่าคลิปนี้ไม่อยากให้ยาวเกินเพราะว่าลูกค้าก็ไม่มีเวลาอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามผมมาดีตลอดนะ เพราะว่าก็ถือว่าเสริมคนหนึ่งที่ตั้งใจที่จะ ยกบรรทัดฐานในองค์การก่อผ้าหมวด95ไปเลยก็คือให้มามาตรฐานมาเลยแต่ว่าก็คืออย่างที่ความต้องการหลากหลายเนาะราคากรอบพวกนี้มาอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าด้วยนะแต่ว่าผมมีทางเลือกอีกท่านหนึ่งที่ให้ลูกค้าว่าลูกค้าสักวันหนึ่งฉันไม่อยากได้สีมันซีดๆเดี๋ยวนี้ครับต้องหาใครดีอะไรเนี่ยครับมาปรึกษาได้ครับลงท้ายคลิปในคอมเมนต์ของผมได้ถ้าไม่ดีตรงไหนก็คุยมาได้เลยนะครับผมยินดีถ้ามีเวลาส่วนใหญ่จะมีเวลากลางคืนเนาะกลางวันไม่ค่อยมีเวลาครับแต่ก็ ทิ้งความคิดเห็นที่ระบุไว้ให้กับผมผมจะมาตอบให้นะครับอันนี้ก็พาไป26นาทีแล้วผมไม่ได้ตัดต่อนะครับคลิปนี้ก็คงจะไม่ใส่ภาพอะไรอธิบายแล้วถ้าลูกค้าแล้วอยากให้ชัดเจนกว่านี้ก็ไปดูลงคลิปย้อนกับผมนะครับแล้วผมจะให้ความรู้ที่ เยอะกว่านิดนึงข้างล่างเป็นเฉพาะเลยนะครับ ดังนั้นลูกค้าก็ อยากจะทราบอะไรก็ตั้งคำถามมาผมจะได้ทำคลิปได้ถูกแต่ช่วงหลังๆนี่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าห่างกันนานแล้วก็ทิ้งกันนานเลยไม่ได้ทำเมื่อก่อนจะทำเยอะเพราะว่าถือว่า ผมก็ทำเก็บครบแล้วล่ะแต่ว่ามันก็มีใหม่ๆมาอัปเดตให้ในวันนี้ก็เหรียญ FC ก็ติดตามผมมาก็เก็บทุกคลิป เอาขอบคุณมากเลยฮะนะก็ได้ความรู้ก็แชร์ไปเลยครับกับเพื่อนๆใช่ไหมผมมาแล้วก็มาต้องอธิบายทุกคลิปอ่ะต้องอธิบายทุกข้อเลยกับลูกค้าว่าทำไมเพราะว่าราคาทำไมเขาถูกกว่าแพงกว่าผมไม่ได้ตามที่ต่ำที่สุดก็อยู่ที่ระดับ ไม่ใช่กลางๆหรอกก็ยังเก็บอยู่ล่างๆราคาเสียพันผมก็เชื่อว่ากรอบผมลูกค้าพอรับได้อยู่แหละ ดังนั้นก็ลูกค้าก็ ติดตามผมก็ขอบคุณมากนะ แล้วก็มีอะไรให้แชร์แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ทราบนิดนึงได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกรอบพระในจุดนี้ เนี่ยผมใส่เยอะขนาดนี้แต่มันร้อนไม่ร้อนอยู่นะ เพราะว่าต้องการที่จะเอามาทำคลิปแหละครับนะเพราะว่าบางทีก็ใส่หนักอยู่ลูกค้าที่ผม เนี่ยผ้าก็ใส่ก็องค์ศรัทธาทั้งนั้นแหละแล้วก็ศรัทธาอยู่เพราะว่า พวกที่เขาใส่มานานแล้วก็ทิ้งเขาไม่ได้ก็บางทีก็อาจจะมา อธิบายเรื่องคลิปด้วยแล้วก็ ใส่เรื่อยๆตามตลอดมาบางทีบางองค์ก็ใส่ไปเกี่ยว20 กว่าปีแล้วนะครับ ไม่ทิ้งเขาครับเขาก็มาช่วยเหลือเราตลอดนะเราก็เข้าใจอยู่ โอเคครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าว่ามีความคิดเห็นอะไรไม่สงสัยอะไรเรื่องกับ อะไรทั้งสิ้นนะครับลูกค้าก็คอมเมนต์ผมมาได้เลยครับ เผื่อไม่ดีจุดไหนให้ผมปรับปรุงนะครับแต่ในเรื่องภาษาไทยผมพูดได้แค่นี้แหละครับเพราะว่าผมพูดไม่ค่อยชัดผมเข้าใจอยู่แต่เพียงแต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนไทยก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะก็มาฝึกตั้งแต่อายุ17อ่ะก็ภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ